ส่วนอีกเรื่องหนึ่งกรณีที่คุณปวีณาพาเหยื่อผู้เสียหายทั้งหมดเจ็ดรายนะครับไปพบกับท่านรัฐมนตรียุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินไปยื่นเรื่องขอรับความช่วยเหลือจากท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่คุณปวีณาพาไปเหยื่อทั้งเจ็ดรายแต่ละรายเนี่ย ไม่อยากจะอ่านเลยฮะ
ค่ะ
น่าสงสารทุกรายหนึ่งในนั้นก็คือสาวอายุสามสิบห้าปีที่มีอาชีพขายเสื้อผ้าแล้วถูกสามีบังคับค้าประเวณีทุบตีทำร้าย เธอน่าสงสารมากนะครับ เธอเล่าเหตุการณ์บอกว่าสามีเนี่ยมีพฤติกรรมที่ซาดิส ดูภาพสิครับนี่คือสภาพตอนที่เธอหนีออกมาได้ เธอถูกทำร้ายทั้งทางร่างกายทางจิตใจและที่ด้วยความเคารพที่อวัยวะสำคัญมีการใช้เข็มขัดรัดคอมีการกระทืบจนสลบมีการใช้นิ้วมือจิกเข้าไปจนเลือดออก ที่เธอหนีออกมาได้จริงๆเธอไล่ไทม์ไลน์เนี่ยมันจะเป็นช่วงวันที่ประมาณสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าที่เธอถูกทำร้ายอย่างหนักถูกรัดคอยี่สิบครั้งอะพี่นิด
ค่ะ
แล้วสภาพด้วยความเคารพเธอเล่าเองอะนะ คือปัสสาวะอุจจาระเนี่ยราดเลย
เจ็บไปทั้งตัว
แล้ววันแรกที่เธอพยายามจะหนีเธอออกอุบายบอกสามีว่าไม่ไม่ไหวเหมือนจะขาดใจตายหาข้าวให้กินหน่อยสามีออกไปออกไปซื้อส้มตำปรากฏเธอคลานแล้วนะฮะแต่ออกไม่พ้นบ้านพี่นิดคือไม่ไหว
อืมอืม ค่ะ อืม
ออกไม่พ้นบ้านเก็บแรง อีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นบอกสามีนั่นแหละบอกไม่ไหวเหมือนกันช่วยหาข้าวให้กินหน่อย
อืม
พอสามีออกไปซื้อข้าววันนี้เริ่มมีแรงขึ้นจึงกระเสือกกระสนออกมาร้องขอความช่วยเหลือแล้วหนีออกมาได้มาร้องมูลนิธิปวีณา เธอถูกสามีบังคับให้ค้าประเวณีด้วยครับ
อยู่กินกันได้สองปีค่ะ
เขาทำร้ายร่างกายเรากี่ครั้ง
ห้าสิบหกสิบครั้งได้ค่ะ เพราะอารมณ์ที่โมโหร้ายของเขาแล้วก็มีอาการหึงหวง แค่เดินผ่านกับผู้ชายเขาก็หาว่าเรามองแล้วแรกๆที่อยู่ด้วยกันก็มามีปากมีเสียงแล้วก็มาทะเลาะกันจนเขาเกิดอารมณ์รุนแรงแล้วก็ตีต่อยเขาเป็นคนที่เครียดง่ายคิดมากเรื่องตังเรื่องอะไรอย่างเงี้ยขาดเหลือบางทีเขาก็เครียดอย่างเงี้ยค่ะล่าสุดนี่คือหนักที่สุดในชีวิตเลยค่ะถามว่ากลัวไหมก็กลัว กลัวค่ะแต่ไม่ได้กลัวเขาทำร้ายกลัวเขามาเอาหนูไปอีก แล้วหนูไม่สามารถแบบกลัวหนูไม่สามารถมีใครช่วยหนูได้ไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำร้ายอีกไหมแต่ที่กลัวที่สุดคือเขาเอาตัวหนูไปก่อน
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวสามีโหดมาดำเนินคดีนะครับแล้วก็ย้ายตัวผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยคุ้มครอง ทางมูลนิธิปวีณาก็รับตัวเธอเอาไว้ดูแลยืนยันจะให้ความปลอดภัยอย่างเต็มที่ นี่คือหนึ่งในเจ็ดรายนะพี่นิดเมื่อวานเนี้ยที่มาร้องเรียนแล้วก็มารับเงินเยียวยามาขอรับเงินบางรายเนี่ย คือ อย่างมีลูกสาวสองคนที่ถูกพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกาย จนเด็กโคม่าเลือดคั่งในสมองอย่างนี้ก็มีมีเด็กนักเรียนมัธยมสอง ถูกรุ่นพี่ห้าคนกระทำชำเราในห้องเรียนคอมพิวเตอร์อย่างนี้ก็มี รัฐมนตรีสมศักดิ์บอกนะครับว่าเยียวยาฮะเรื่องแบบนี้
ค่ะ
ถ้าบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีเงินช่วยเหลือหลายส่วนทั้งค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน สี่หมื่น ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพ สี่หมื่น ค่าขาดประโยชน์จากค่าจ้างขั้นต่ำไม่เกิน ห้าหมื่น ถ้าเสียชีวิตเนี่ยก็ตอบแทนเป็นค่าตอบแทนกรณีการตาย ห้าหมื่น ค่าจัดการศพอีก สองหมื่น ค่าขาดประการละเลี้ยงดูอีก สี่หมื่น แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการที่จะพิจารณาตามสมควร น่าเห็นใจกันทั้งเจ็ดรายเลย
ใช่ค่ะ